กายนคร วิธีหลุดพ้นจากเกิดแก่เจ็บตาย โดยพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท ทุกคนที่เกิดมานะครับ ก็ล้วนแต่มีร่างกายเป็นของตัวเองทั้งนั้น กายนี้แหละที่เราอาศัยอยู่ทุกวัน แต่มันก็เป็นเหมือนกับหม้อดิน เปราะแตกง่าย จะเจ็บจะป่วย จะแก่จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ชีวิตทั้งชีวิต ก็หมุนเวียนอยู่กับของสี่อย่างนี้ ไม่มีใครที่จะหนีพ้น แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะหนีมันไม่ได้ แต่เราก็สามารถที่จะหลุดพ้นได้ มันไม่ใช่การหลุดพ้นด้วยการวิ่งหนีนะครับ แต่หลุดพ้นด้วยการเข้าใจ และดูแลใจของเราให้ถูกทาง พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่า ถ้าเราเห็นกายตามความเป็นจริง ว่ามันไม่เที่ยง มันไม่ใช่ของเรา เห็นใจเหมือนเมืองหนึ่งที่ต้องคอยเฝ้าประตูให้ดี ไม่ให้กิเลส เช่นความโลภ ความโกรธ ความหลง เข้ามายึดครอง เราก็จะค่อยๆหลุดจากความทุกข์ไปทีละนิดทีละนิด เรามารับฟังพระธรรมเทศนาในเรื่องกายนคร ของท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโท วัดบรมนิวาส เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ซึ่งท่านได้เรียบเรียงไว้ตั้งแต่ยังเป็นพระธรรมธีรราชมหามุนี ตรวจพิมพ์ใหม่เมื่อเป็นพระโพธิวงศาจารย์ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย กุมภูปมัง กายมิมัง วิทิตวา นาคะรูปมัง จิตตมิทัง ทัเทตวา โยเทถะมะรัง ปัญญาวุเทนะ ชิตังจะรักเข อนิเวสโนสิยาติ บัดนี้จะรับประทานวิสัชนา พระธรรมเทศนา ในพุทธภาษิตซึ่งมีมาในคัมภีร์พระธรรมบท เพื่อให้สำเร็จประโยชน์การฟังธรรม แด่พุทธบริษัท ตามสมควรแก่อารัพสมัย เนื้อความตามพุทธภาษิตซึ่งได้ยกขึ้นเป็นอุเทศนั้นว่า กุมภูปมัง กายมิมัง วิทิตวา บุคคลพึงรู้แจ้ง ซึ่งสกลกายของตนนี้ว่า เป็นของไม่คงทนสักปานใด เปรียบด้วยภาชนะ คือหม้ออันบุคคลทำขึ้น ด้วยดินเหนียว ฉะนั้น อธิบายว่าธรรมดา ภาชนะอันบุคคลทำขึ้นด้วยดินเหนียว จะเล็กใหญ่ สุกดิบ ตื้นลึกหนาบางขนาดไหน ไม่ว่า ย่อมจะมีความแตก ความทำลาย เป็นที่สุดฉันใด ถึงแม้สกลกายซึ่งนิยมว่าเป็นของของเรานี้ จะเล็กใหญ่ อ้วนผอม สูงต่ำดำขาว ปึกแผ่นแน่นหนา หรือบอบบางประการใดก็ตาม คงจะมีความแตก ความทำลาย เป็นที่สุดฉันนั้น นคะรูปมัง จิตตมิทัง ตเถตวา แล้วพึงตั้งจิตนี้ไว้ภายในสกลกาย อันประกอบด้วยทวารทั้งเก้า ซึ่งมีอาการควรเปรียบด้วยพระนคร อันมั่นคง พรักพร้อมด้วยประตู หอรบครบบริบูรณ์ สมควรจะรับข้าศึกได้ อธิบายว่า เจ้าผู้ครองนครก็ดี แม่ทัพก็ดี เมื่อได้พระนครอันมั่นคง พร้อมด้วยค่ายคูประตูหอรบเช่นนั้น เมื่อมีข้าศึกปัจจมิตรมาติดพระนคร ก็ควรออกรบกับข้าศึก ถ้าเสียท่วงทีแก่ข้าศึกลง ก็ให้กลับเข้าพระนคร รักษาประตู หอรบไว้ให้มั่นคง แล้วเข้าพักผ่อน ถ้าแกล้วทหารบำรุงกำลังสุรโยธา ให้บริบูรณ์ขึ้นเต็มที่แล้ว ก็ให้ออกรบบ่อยๆ อย่าปล่อยให้ข้าศึกมีกำลัง เมื่อมีชัย ได้แว่นแคว้นของปรปักษ์แล้ว ก็ให้ตั้งกองรักษาไว้ อย่าให้เสียท่วงทีได้ และอย่ายินดีอยู่แต่เพียงเท่านั้น ให้เร่งรีบรบชิงชัย จนได้ตลอดอาณาจักรของปัจจมิตร ข้ออุปมาอันนี้แหละมีฉันใด พระโยคาวจร ผู้เห็นโทษในวัฏสงสาร เมื่อได้สกลกาย บริบูรณ์พรักพร้อม ด้วยทวารทั้งหก มีจักษุทวารเป็นต้น อันนี้พ้นเสียแล้วจากพิบัติ คือใบ้บ้าบอดหนวก ชื่อว่าเป็นอันได้พระนครอันดี โยเทถะมารัง ปัญญาวุฒเทนะ เมื่อเห็นว่าตนได้พระนครอันดีเช่นนั้น ก็พึงตั้งหน้า รบกับด้วยมารกิเลส ด้วยอาวุธ คือวิปัสสนาญาณ เมื่อเห็นว่ากิเลสมีกำลังกล้าสู้ไม่ไหว ก็ให้เข้าภายในพระนคร พักผ่อนบำรุงตรุณวิปัสสนา คือสมาธิจิตให้มีกำลังกล้า และออกรบบ่อยๆ ชิตันจะรักเข อนิเวสโนสิยาติ เมื่อรบชนะได้เพียงใด ก็ให้ตั้งสังวรอินทรีย์ รักษาไว้อย่าให้เสียแก่ข้าศึกอีก แต่อย่ายินดีอยู่แต่เพียงเท่านั้น ข้อสำคัญคือพระนิพพาน เป็นสถานะ อันข้าศึกรักษาอยู่โดยรอบ ชื่อว่าอาณาเขตแห่งปรปักษ์ เราจะต้องตั้งใจหักเอาให้จงได้ จึงจะเป็นผู้พ้นภัยมีชัยชนะ ไม่มีข้าศึกที่จะต่อต้าน ปานประหนึ่งว่า บรมจักรพรรดิราชมีอุปมาเช่นเดียวกัน กับสุรโยธา อันชนะอาณาจักรของปรปักษ์เช่นนั้น บัดนี้ จากอธิบายที่ว่ากายนคร ซึ่งว่ามีข้าศึกตั้งอยู่โดยรอบ ข้าศึกนั้นใช่อื่น ได้แก่อุปกิเลส ซึ่งเข้าทำใจให้ขุ่นมัวสิบหกประการ คือโมโห ความหลงไม่รู้จักดีและชั่วหนึ่ง อริริกัง ความไม่ละอายต่อกรรมอันเป็นบาปหนึ่ง อโนตปัง ความไม่สะดุ้งหวาดเสียวต่อกรรมอันเป็นบาปหนึ่ง โลโภ ความละโมบเพ่งอยากได้พัสดุของท่านผู้อื่นหนึ่ง ทิฏฐิ ความเห็นวิปลาสผิดจากทางชอบธรรมหนึ่ง มโน ความถือตนว่าตนดีกว่าผู้อื่นหนึ่ง อิสสา ความริษยาไม่อยากให้ผู้อื่นดีกว่าตนหนึ่ง มัจฉริยัง ความตระหนี่หวงแหนวัตถุ ซึ่งเป็นของมีอยู่แห่งตนเกินประมาณหนึ่ง กุกุจจัง ความรำคาญใจหนึ่ง ถีนัง ความง่วงเหงาหนึ่ง มิตถัง ความหลับหนึ่ง วิจิกิจฉา ความไม่แน่ใจหนึ่ง มัคโข ความกลบเกลื่อนคุณของท่านหนึ่ง ปลาโส ความอวดตนหนึ่ง มายา ความล่อลวงเขาหนึ่ง สาเถยยัง ความปิดโทษของตนหนึ่ง เหล่านี้ หรือจะชี้อกุศลเจตสิกสิบสี่ ก็มีอาการดุจเดียวกัน ชื่อว่ากิเลสมารทั้งสิ้น เพราะอกุศลธรรมเหล่านี้ เมื่อเข้าไปสัปยุตกับจิตผู้ใดแล้ว ย่อมทำจิตให้เศร้าหมองขุ่นมัว เมื่อสงบไม่ได้เพียงจิตแล้ว ก็จะซ่านออกมาภายนอก ทำให้กายวิการบ้าง วจีวิการบ้าง แสดงให้โลกเห็นว่า ประพฤติตนไม่สมควร จะต้องได้รับโทษต่างๆ อย่างต่ำที่สุดมีครหานินทาติเตียนเป็นต้น อย่างสูงได้รับราชทัณฑ์มีจำคุก และประหารชีวิตเป็นต้น อาจจะทำบุคคลผู้รู้อำนาจของตน ให้เสียหายได้อย่างนี้ จึงชื่อว่ามาโรมาน กิเลสมารเหล่านี้จะว่าเป็นของมีอยู่ประจำตนทีเดียวก็ไม่ใช่ จะว่าไม่มีในตนทีเดียวก็ไม่ชอบ เมื่อจะเกิดต้องอาศัยเหตุ คือผัสสะ มีอวิชชาเป็นปัจจัย ส่วนผัสสะนั้น ถ้ามีอวิชชาเป็นปัจจัย ก็ไม่เกิด อกุศลเจตสิกเหล่านั้นได้ เพราะเหตุนั้น ถึงท่านผู้ชำนะมารได้แล้วทั้งหลาย ผัสสะทั้งหก มีจักขุสัมผัสเป็นต้น ยังมีแต่วิชาเป็นปัจจัยเสียแล้ว อกุศลเจตสิกจะเข้าไปสัปยุต กับจิตของท่านไม่ได้ จิตของท่านจึงผ่องใสอยู่เสมอ ผู้ตั้งใจจะรักษากายนคร ให้ราบคาบอยู่เย็นเป็นสุข ก็จะต้องตั้งหน้ารบข้าศึก คือมารกิเลสเหล่านี้ ไม่ให้เข้าพระนครได้ วิธีรบนั้นก็ไม่ยาก คือให้ปราบพลมารชั้นต่ำชั้นเลว ด้วยอาวุธคือศีล ให้ปราบพลมารชั้นกลาง ด้วยอาวุธคือสมาธิ ให้ปราบจอมพลของมาร คือตัวอุปธิ ด้วยอาวุธคือปัญญา สนามรบก็คือประตูพระนครทั้งหก คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เอง การจะยิงอาวุธทั้งสามประเภทนั้น ก็เล็งศูนย์ให้ตรง คือตัวสติสัมปชัญญะ อย่าให้เสียลูกและดินเปล่า คือความไม่แน่นอน เท่านี้ก็จะชนะข้าศึกคือมารกิเลสได้ เพราะกิเลสเหล่านี้มีกำลังอันน้อย สู้พระอริยมรรค คือศีลสมาธิปัญญาไม่ได้ ถ้าจะเทียบอีกชั้นหนึ่ง มารกิเลสนี้เท่ากับพวกปล้นก็ว่าได้ เพราะมันข่มเหง ได้แต่ชั้นผู้ที่โง่เขลา ปราศจากสติเท่านั้น ถ้าไปถึงท่านที่มีสติสัมปชัญญะแล้ว มันก็ไม่มีอำนาจอะไร ยังมีข้าศึกอีกประเภทหนึ่ง อันพวกเราจะพึงน่าวิตกอย่างยิ่ง คือชาติ ความเกิด ชรา ความแก่ พยาธิ ความป่วยไข้ มรณะความตาย ข้าศึกสี่กองนี้ เท่ากับแวดล้อมเราอยู่โดยรอบ นักปราชญ์ทั้งหลายในโลกซึ่งนิยมกันว่า ผู้มีปัญญาแท้จริง มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน ที่จะหลีกออกจากเคหสถาน และสุขสมบัติกามารมณ์ ประพฤติพรตพรหมจรรย์เสียได้ ก็เพราะเห็นโทษว่า ตนตกอยู่ในที่ล้อมแห่งข้าศึกทั้งสี่กองเหล่านี้ ถ้าเราเพ่งดูความจริงให้ชัดเจนแล้ว ก็จะเห็นชาติความเกิดเป็นตัวทุกข์ เพราะเป็นฐานที่ตั้งแห่งความแก่ ความเจ็บไข้ ความตาย และความเศร้าโศกคร่ำครวญ ทนยากลำบาก คับแค้นอัดอั้นตันใจ เต็มไปอยู่ในโลกทุกวันนี้ ก็เพราะชาติทุกข์นี้เองเป็นเหตุ ชราความแก่นี้เล่า ก็เป็นตัวทุกข์สำคัญส่วนหนึ่ง เพราะความแก่เจริญหนักขึ้น ก็แสดงกายวิการต่างๆ คือตามืด หูหนัก ฟันหัก แก้มตอบ มีกำลังอันทุพพลภาพ จะประกอบกิจการงานใดๆ ย่อมข้องขัด ตัดความต้องการเสียทั่วไป ได้รับทุกโทมนัส อุปายาสต่างๆ เหล่านี้ก็เพราะชราทุกข์เป็นเหตุ ส่วนพยาธิความป่วยไข้นี้เล่า ก็เป็นตัวทุกข์สำคัญอีกโสดหนึ่ง เพราะทุกขเวทนาที่จะปรากฏขึ้นในสกลกาย มีปวดหัว เจ็บท้อง และร้อนหนาวเป็นต้น ได้รับทุกขโทมนัส อุปายาสต่างๆ ก็เพราะพยาธิความป่วยไข้เป็นต้นเหตุ ส่วนมรณะความตายนั้นเล่า ก็เป็นตัวทุกข์สำคัญอีกโสดหนึ่งเหมือนกัน เพราะชีวิตร่างกายจิตใจเป็นของรัก ความเป็นอยู่ได้เสมอไป ย่อมเป็นที่พอใจทั่วกัน ความตายเป็นสิ่งที่ไม่พอใจอย่างเอก เพราะสิ่งที่ไม่พอใจมามีขึ้น ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องทุกข์โทมนัส คับแค้นใจอยู่เอง เพราะเหตุนั้น มรณะคือความตายจึงเป็นตัวทุกข์ส่วนหนึ่ง ดังนี้ ถ้าจะว่าไปตามความเป็นจริง ทุกข์ทั้งสี่กองนี้ ต้องนับว่า เป็นมรดกตกมาแต่บิดามารดาตรงทีเดียว ความจริงบิดามารดาท่านก็ไม่ชอบ ท่านชอบแต่เกิดเท่านั้น ส่วนแก่ไข้เจ็บตายท่านเกลียดที่สุด แต่ไฉนจึงต้องมอบให้แก่เราด้วย น่าพิศวงนักหนา ถ้าจะว่าท่านรักเราที่สุดก็ชอบ เพราะท่านทำนุบำรุงเลี้ยงดูเรามาอย่างประณีตที่สุด ถ้าจะว่าท่านเกลียดเราที่สุดก็ชอบ เพราะท่านรู้อยู่แล้วว่า ความแก่ไข้เจ็บตาย มีมาเพราะความเกิด ต่างว่าบุรุษคนหนึ่ง เป็นขี้เรื้อนกุดถัง รู้อยู่ว่าถ้าเรามีภรรยาเกิดบุตรขึ้น ก็คงจะเป็นขี้เรื้อนกุดถังเช่นตัวเราเป็นแน่ เราทนวิบากรับผลของกรรมจำเพาะแต่ตัวคนเดียว ให้สิ้นเรื่องไปดีกว่า อย่าให้โรคนี้ไปติดต่อกับบุตรอีกเลย คิดอย่างนี้สู้ทนไม่มีภรรยา ไม่ให้โรคนั้นติดต่อได้ ถ้าเช่นนั้น ควรชมได้ว่าเป็นผู้คิดชอบมิใช่หรือ ก็โรคคือความแก่ไข้เจ็บตายนี้ จะไม่ร้ายกว่าโรคกุฏฐังอีกหรือ จะว่าบิดามารดาโง่หรือฉลาดก็ตาม ว่าแต่จำเพาะตัวของเราดีกว่า คือว่าเราจะยอมให้มรดกอันชั่วร้าย ซึ่งมีอยู่ในตัวเรานี้แก่บุตรหรือไม่ เพราะส่วนบิดามารดาเป็นอดีตเสียแล้ว ไม่มีทางที่จะแก้ไขได้ แต่ส่วนตัวของเราเป็นปัจจุบัน มีทางจะแก้ได้ ข้อนี้ควรผู้มีปัญญาจะพึงตรึกตรอง หรือจะเป็นไปว่า ถ้าพร้อมใจกันไม่มีสามีภรรยาเสียด้วยกันหมด จะได้ใครสืบประเพณีต่อไปเล่า ข้อนี้ไม่ควรปรารภ จะไปตรงกับสุภาษิตโบราณว่า เกี่ยวหญ้ามุงทุ่ง นักปราชญ์ทั้งหลาย ผู้เห็นภัยในวัฏฏะ ท่านย่อมคิดเฉพาะตนเท่านั้น ถึงแม้โลกเขาร้องไห้ เศร้าโศกทั่วไป ท่านไม่ยอมร้องไห้เศร้าโศกคนเดียว ก็แต่เกิดแก่เจ็บตายนี้เอง เป็นตัววัฏทุกข์ บัดนี้ เราชื่อว่าถูกล้อมอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ก็ความเกิดเป็นเบื้องต้น เราเกิดมาเสียแล้ว ความตายเป็นเบื้องปลาย ความแก่ ความป่วยไข้ แนบอยู่สองข้าง เราจะออกทางไหนท่านทั้งหลาย ผู้เห็นโทษแห่งวัฏทุกข์นี้ ต่างคนต่างคิดหาทางออก จึงเกิดมีความเห็นต่างๆกัน พวกหนึ่งชื่อว่า สัสสตาสยะ เห็นว่าความเกิดเป็นของเที่ยง เคยเกิดเป็นอะไร ก็จะต้องเกิดเป็นสิ่งนั้นล่ำไป แต่ตัวก็ไม่พ้นตาย อีกพวกหนึ่งชื่อว่า อุเฉทาสยะ เห็นว่าตายแล้วสูญ ความรู้ความคิดที่ปรากฏอยู่ทุกวันนี้ เป็นแสงของดิน น้ำ ไฟ ลม ที่ประชุมกันอยู่นี้เท่านั้น ถ้าธาตุทั้งสี่ แตกจากกันเสียแล้ว ความรู้ความคิดก็ดับไปหมด ชื่อว่า อุเฉททิฏฐิ แต่ตัวก็จะต้องตาย อีกพวกหนึ่งชื่อว่า อนุโลมิขันตยาสยะ มีความเห็นไม่แน่นอน ตามเขาไปอย่างนั้นเอง จะเห็นว่าตายแล้วต้องเกิดอีกก็ไม่แน่ จะเห็นว่าตายแล้วสูญไป ก็ไม่แน่ อดทนไปตามเขาอย่างนั้นเอง ชื่อว่า อนุโลมิกะทิฏฐิ แต่ตัวก็จะต้องตาย เจ้าทิฏฐิทั้งสามนี้ ออกจากที่ล้อมไม่ได้ ต้องยอมตาย ชื่อว่าตายในที่ล้อม ตายในห่วง ตายในสมมุติ จึงชื่อว่ามิจฉาทิฏฐิ อีกพวกหนึ่งชื่อว่ายถาภูตญาณาสยะ มีความเห็นตามความเป็นจริงอย่างไร คือในเบื้องต้น เมื่ออวิชชาเป็นปัจจัย เห็นว่าความเกิดเป็นอดีต คือเกิดมาเสียแล้ว ส่วนความแก่ ความป่วยไข้ ความตาย นั้นเป็นอนาคต คือยังมาไม่ถึง ตัวซึ่งไม่มีเกิดแก่ ป่วยไข้เจ็บตายนี้ เป็นปัจจุบัน จึงเป็นที่ตั้งแห่งตัณหาสาม ความเกิดซึ่งเป็นอดีต เป็นกามตัณหา ตัวที่เป็นปัจจุบัน ซึ่งไม่มีเกิดแก่เจ็บตายนี้ เป็นภวตัณหา ความแก่ไข้เจ็บตาย ซึ่งเป็นอนาคตนั้น เป็นวิภวตัณหา เมื่อตรองได้ความชัดว่า ตัวของเราตกอยู่ในอำนาจของตัณหาทั้งสามแน่นอน ตัณหาทั้งสามนี้ ท่านให้ชื่อว่าสมุทัยอริยสัจ เพราะไม่รู้จักเกิดแก่เจ็บตาย ว่าเป็นตัวสมุทัยนี้เอง เกิดแก่เจ็บตาย จึงกลายเป็นทุกขอริยสัจขึ้น เมื่อตรวจตรองจนรู้จักหน้าตาของทุกข์ และสมุทัยจนชัดเจนแล้ว ก็จะต้องค้นหาทางละ ทางวาง หาทางปล่อย หาทางออกจากตัณหานั้น จะละจะวาง จะปล่อย จะออกทางไหน โบราณท่านว่า ขึ้นต้นไม้สุดยอดแล้ว จะไปทางใด ก็ได้ความว่า ขึ้นทางใดก็ต้องลงทางนั้น มาทางใดก็ต้องกลับทางนั้น อันตัวของเรานี้ มาทางเกิดแก่เจ็บตายชะนี้แล้ว จะออกทางอื่นไม่ได้ ต้องออกทางเกิดแก่เจ็บตายนี่เอง จึงจะตรง เมื่อความแน่นอนเกิดขึ้นแก่ใจชะนี้แล้ว จะต้องตรวจดูความเกิด คำว่าชาติ ความเกิดนี้ จะหมายเอาความเป็น แน่ลงในเวลาใด ทำไมจึงจะขีดลงได้ว่า นี่แหละชื่อว่าชาติ ความเกิด เมื่อไม่เข้าใจ ให้ระลึกถึงปฏิจจสมุปบาทธรรม ที่ว่าภาวะปัจจยาชาติ ภพเป็นปัจจัยแก่ชาติดังนี้ คำว่าภพนั้น ก็คือความเป็น ความมี แห่งสกลกายอันนี้เอง เมื่อสกลกายมีอยู่ ก็ชื่อว่ามีภพ เมื่อมีภพเป็นแดนเกิดอยู่แล้ว ชาติก็ต้องหมายเอาที่ภพนี้เอง ก็จะเห็นได้ว่า เราเป็นตัวภพตัวชาติ เมื่อภพปรากฏอยู่เพียงใด ชาติก็ย่อมปรากฏอยู่เพียงนั้น ที่เราบริโภคอาหาร หรือผลัดเปลี่ยนอิริยาบถเป็นต้น ก็คือบำรุงชาติความเกิดนั่นเอง ก็จะเห็นได้ว่า เราเกิดอยู่เสมอทุกขณะลมหายใจเข้าออก เมื่อชาติความเกิดที่เป็นปัจจุบัน ซึ่งเป็นของจริงนี้ ปรากฏชัดขึ้นแก่ใจของเราได้ ในกาลใด ชาติความเกิดที่เป็นอดีต ซึ่งตนเคยเข้าใจมาแต่ก่อนนั้น ก็จะดับไปในกาลนั้น เมื่อเห็นชาติความเกิดซึ่งเป็นปัจจุบัน โดยชัดเจนได้แล้ว ก็จะเห็นชรา ความแก่ พยาธิความป่วยไข้ มรณะความตาย ซึ่งเป็นปัจจุบัน อยู่ด้วยกันก็มี พลัดพรากจากกันไม่ได้ เมื่อความเห็นอันนี้ชัดใจแล้ว ส่วนชรา พยาธิ มรณะ ซึ่งเคยเข้าใจว่าเป็นอนาคตนั้น ก็จะดับไป ยังเหลืออยู่แต่ ชาติชรา พยาธิมรณะ ซึ่งเป็นปัจจุบัน เป็นตัวมรรค อาการที่เห็นว่า ชาติชรา พยาธิมรณะ เป็นอดีตบ้าง เป็นอนาคตบ้าง และเห็นตัวของเราเป็นปัจจุบัน ว่างจากชาติชรา พยาธิมรณะด้วยนั่นแหละ เป็นทุกข์ด้วย เป็นสมุทัยด้วย อาการที่เห็นว่าชาติชรา พยาธิมรณะ เป็นปัจจุบันธรรม คือเป็นตัวเรา หรือตัวเราเป็นชาติชรา พยาธิมรณะตรงทีเดียว นั่นแหละเป็นนิโรธด้วย เป็นมรรคด้วย เมื่อมรรคภาวนา อันโยคาวจรเจ้าเจริญให้เกิด ให้มีขึ้นเต็มที่ เป็นศีลวิสุทธิ จิตตวิสุทธิ ทิฏฐิวิสุทธิ ขึ้นได้ในกาลใด ญาณทัศนะเป็นเครื่องวินิจฉัยว่า นี่โลก นี่ธรรม นี่สมมุติ นี่บัญญัติ ก็จะปรากฏขึ้นแก่ โยคาวจรเจ้าในกาลนั้น คือบรรลุวิมุตติธรรมนั่นเอง ชื่อว่าท่านออกจากชาติชราพยาธิมรณะได้โดยดี ด้วยวิชชาและวิมุตติ ด้วยอาการอย่างนี้ ท่านจึงมีนามว่า เขมีผู้เกษมจากโยคะ อเวรีผู้หาเวรไม่ได้ อัพโยผู้หาภัยไม่ได้ ปัณฑิโตติปวุจจติ นักปราชญ์ในโลก จึงให้เกียรติคุณแก่ท่านจำพวกนั้นว่าบัณฑิต ดังนี้ ท่านจำพวกนี้ชื่อว่ายถาภูตญาณสนะ คือออกจากที่ล้อมแห่งข้าศึกด้วยญาณทัศนะ คือตัวยถาภูตญาณ เป็นผู้ออกตัวได้ ไม่ยอมตายในสมมุติ เพราะเหตุนั้น จึงเป็นผู้สมควรนักหนา อันพวกเราทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัท จะพึงดำเนินตาม แต่พึงเข้าใจว่า ทางหนีทางสู้เหล่านี้ จะปรากฏขึ้นได้ ต้องอาศัยกิจญาณ คือปฏิบัติตัวภาเวตปธรรม เป็นมรรคภาวนา ได้แก่การทำให้พระอัฏฐิคิกมรรค บริบูรณ์ขึ้นเต็มที่แก่ตนเป็นข้อสำคัญ ได้บรรยาย ในพุทธภาษิตคาถา แสดงกายนครตามพุทธภาษิต และอัตโนมัตยาธิบาย พอเป็นทางแห่งความดำริแก่พุทธบริษัทโดยสังคินัย ด้วยประการฉนี้แล สุดท้ายแล้ว กายนคร ก็สอนเราง่ายๆว่า ชีวิตนี้มันไม่ใช่อะไรยากเลยนะครับ มันมีแค่กายกับใจเท่านั้นเอง กายก็เป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่ง อยู่ไปเดี๋ยวก็พัง เจ็บบ้างป่วยบ้างแก่บ้าง สุดท้ายก็ต้องวางทิ้ง ไม่มีใครถือไปได้สักอย่างเดียว แต่ใจนี่สิ ถ้าไม่ดูแลให้ดี ปล่อยประตูใจไว้โล่งๆกิเลสมันจะเดินเข้ามายึดบ้านทันที ทั้งความโกรธความโลภความหลง และชีวิตเราจะวุ่นวายเอง ทั้งที่ตัวเราเป็นคนเปิดประตูให้มันแท้ๆ ทางออกมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยครับ เริ่มจากรู้กายตามจริงว่ามันไม่เที่ยง แล้วก็เฝ้าใจให้ดีด้วยสติ รู้ทันตอนกิเลสมันเข้ามา พอมีสติใจก็สงบง่าย พอใจสงบปัญญาก็เกิด พอมีปัญญา เราก็ไม่หลงไปตามเกิดแก่เจ็บตายเหมือนเมื่อก่อน การหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ มันก็อยู่ที่เราสามารถดูใจของตัวเองให้เป็นเท่านั้นเองครับ ถ้าเรารู้จักกายนครของตัวเองให้ดี เราก็เดินออกจากความทุกข์ได้ทีละก้าวทีละก้าว แบบสบายๆผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศล ในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ